ฉัน
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ที่ขึ้นต้นด้วย I'm okay not okay นะคะพี่บอย พี่ป๊อตบิวกินค่ะคุณผู้ฟังก็ต้องขอบคุณคนที่ขอมาบอกว่าเมื่อวานสารภาพว่าไม่ได้ฟังครับวันนี้ขออีกทีไอ้เราก็แบบเฮ้ยไม่กล้ารับปากเดี๋ยวดูให้อีกทีอ้าวไม่เราก็ต้องเปิดเลยเข้ามาเป็น list A แล้วนะคะไม่ใช่ new release แล้วเพราะว่ากระแสมันมาแรงเหลือเกินนะคะมิวสิกวิดีโอที่เขาทำกันมาก็ ยอดวิวพุ่งไปกี่ล้านแล้วนะคะหลายคนก็ อาจจะรู้สึกว่าโห ภาคจบหรือภาคต่อไปวันนี้ ก็แล้วแต่นะคะมันก็กระแทกใจในหลากหลายมิติก็ลองไป ฟังก็แบบหนึ่ง ดูก็แบบหนึ่งดูไปด้วยฟังไปด้วยก็แบบหนึ่งงานศิลปะกับคุณผู้ฟังแล้วก็ติดตามกันไปนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก20นาทีแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องติดตามกันต่อ และ ระวังกันไว้ก็คือเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะเขาบอกเอาไว้อย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะคุณผู้ฟังโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้รายงานข้อมูลณวันที่5มิถุนายนซึ่งก็คือเมื่อวานพบผู้ป่วยรายใหม่ 23,352 รายและมีผู้เสียชีวิต8รายนะคะจากข้อมูลยังพบว่าผู้ป่วยสูงสุดก็คือกรุงเทพมหานครคือ 9,000 กว่านะคะขณะที่ช่วงอายุก็จะอยู่ในราวๆ30 ถึง 39 เป็นกลุ่มที่มีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะและแน่นอนค่ะคนที่มีความเสี่ยง อาจจะเป็นเด็กแล้วก็คนที่สูงวัยรวมไปถึงคนที่มีโรคประจำตัวที่เราเคยรัดกุมกันนะคะว่าเราต้องเฝ้าระวังอะไรบ้างคุณหมอหลายท่านก็ยังคงแนะนำว่า จริงๆแล้วเป็นโควิดก็ยังออกมาข้างนอกได้นะคือถ้าไม่ได้มีอาการเป็นไข้เปลี่ยนคิดว่าน่าจะยังใช้ชีวิตได้แต่ ต้องระวังตัวเองเพื่อคนอื่นด้วยถามว่าการระวังตัวเองเพื่อคนอื่นด้วยคืออะไรก็คือใส่หน้ากากไม่ให้สารคัดหลั่งที่เรามีอยู่ข้างในตัวเราเนี่ย มันออกมานั่นแปลว่าถ้าออกข้างนอก ก็ต้องมิดชิด ถูกไหมคะก็บางคนก็ยังรู้สึกว่าไม่อะถ้าเป็นแล้วขอ3วันแล้วกันขอพักอยู่บ้านไม่ไปไหนกันตัวเองไม่ให้คนอื่นดีกว่าเพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไปเผลอทำให้คนอื่นได้รับเชื้อของเราโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่าและถ้าไปเจอคนที่ อ่อนแอล่ะหรือเขาแบบช่วงนั้นร่างกายเขาไม่พร้อมล่ะไม่อยากจะทำอย่างนั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกความรับผิดชอบหนึ่งนะคะในขณะเดียวกันเราเองก็ไปในที่สาธารณะที่ชุมชนถ้าที่ที่แออัด ใส่หน้ากากได้ก็ใส่หน้ากากเขาบอกอย่างนั้นนะคะมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากเหมือนเมื่อก่อนแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นกันเถอะก็ไม่ใช่แบบนั้นค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ยังคงจะต้องติดตามกันนะคะเพราะในช่วงเวลานี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย โรคภัยไข้เจ็บที่มามันอาจจะถูกมองว่าโควิดเหรอ หรือเอ๊ะจะเป็น ไข้หวัดว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่มันมีความคล้ายกันของอาการยังไงก็ถ้าไม่แน่ใจซื้อ ATK มาตรวจค่ะคุณผู้ฟังในเบื้องต้นแล้วก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตามนั้นนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพกายส่วนสุขภาพของกระเป๋าและทางการเงินของเราเรื่องของเศรษฐกิจค่ะฤดูนี้คือฤดูอะไรรับดอกเบี้ย ฤดูรับดอกเบี้ยให้ชุ่มฉ่ำเราต้องวางแผนทางการเงินด้วยเงินฝากดอกเบี้ยสูงกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนและ7เดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.20% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปีและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนฝากต่ำกว่า10ล้านบาทเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.30% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.52% ต่อปีนะคะและฝากตั้งแต่10ล้านขึ้นไปนะคะคุณผู้ฟังรับดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.40% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.64% ต่อปีเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท สามารถฝากได้หมดเลยนะคะทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง30มิถุนายนนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ คอนเน่รสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานลงตัว อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน และ iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
ติดตามกันได้ทุกคืนวันพุธค่ะคุณผู้ฟังกับพุทธทอล์กพุทโธอย่าลืมโทรมานะคะ 026658373 3 ดีเจนั่งอยู่ตรงนี้3สาย4สายหรือ5สายก็ขึ้นอยู่กับวันนั้นแหละค่ะว่าจะคุยอะไรกันแต่ที่แน่ๆเราเจอกันทุกวันพุธกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรง2ต่อถึงกรกฎาคมนี้คอนเน่รสมะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆทุกด้าน iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอขับเสมหะค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เจอครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย J&K Beauty เจอครบ จบที่ Found and Found
เจอครบจบที่ฟันฟาวสวัสดีคุณแม็กค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม็กคะยุ่งอยู่เปล่าครับ
อยู่บน BTS ครับ
อยู่บน BTS พอจะคุยได้ไหมอะสั้น
คุยได้ครับ
ๆรถแน่นป่ะตอนนี้
แน่นครับ
จากไหนไปไหนครับ
จาก กรุงธนบุรีไป อโศกครับ
โอ้กี่ป้ายวะเนี่ย เวลากำลังพีคเลยใช่ไหมเอาง่ายๆเลยครับ
ใช่
แม็กซ์ครับปกติแม็กซ์ซื้อ item ของเกาหลีของญี่ปุ่นอันไหนบ่อยกว่าครับ
เกาหลีครับ
คนชอบ item เกาหลีแสดงว่าเป็นสายแต่งหน้าหรือสายบำรุงแบบผิว
เป็นสายบำรุงครับ
เป็นสายบำรุงเป็นผู้ชายสายบำรุงผิวหน้าเนี่ยมีตัวไหนที่แนะนำบ้างครับ เผื่อมีคุณผู้ชายฟังอยู่แล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเขาอยากหาตัวบำรุงครับแม็กซ์ครับ
อืม เป็นตัวถ้าง่ายๆก็เป็นตัว บาโนบากิครับ
โอ้ระบุกันได้เลยว่าเป็นตัวนี้มันจะช่วยอะไรบ้างครับ
ก็เป็นมาร์กหน้าอะไรเงี้ยมีหลายสูตรครับ
อ๋อมีมาสก์หน้าหลายสูตรนะคะอ่ะก็ลองเลือกดูนะคะหลายๆครั้งที่เราคุยกับคุณผู้ฟังบางคนแบบชอบความเกาหลีเพราะแบบหนึ่งเพราะว่าเข้าใจกับผิวหน้าของคนเอเชียด้วยกันและแม็กซ์เคยมีความกังวลเวลาเราสั่งซื้อของไหมครับ
มีครับ
อะไรบ้างครับเอาสักข้อหนึ่งอ่ะเพราะอยู่บนรถไฟฟ้า ผู้โดยสารโปรดทราบแล้วค่ะ
เพราะว่า เคยมีประสบการณ์แบบว่า ได้ของปลอมอะครับ
อ๋อว้ายเหรอคือได้ของปลอมด้วยเราสั่งในราคานี้ทุกอย่างเป็นแบบนี้แต่ว่าของที่ได้รับแล้วแม็กซ์รู้จากอะไรครับว่ามันปลอมครับ
ใช่ ก็พอได้สินค้ามาแล้วลองเช็คดูมันไม่เหมือนที่เคยใช้ครั้งแรก
อ๋อมันต่างกับที่เคยใช้ครั้งแรกเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้นะคะขอให้
ใช่
Found and Found เป็นคนหนึ่งที่จะช่วยแม็กซ์ให้ได้ของที่ตรงเป๊ะอย่างที่แม็กซ์ต้องการนะครับวันนี้พี่อ้อมนะครับจะเป็นตัวแทนมอบ voucher ให้แม็กซ์นะคะ800 บาทจาก Found and Found นะครับเพื่อจะได้ช่วยลดความกังวลว่าจะได้ไปเลือกช็อป item เกาหลีที่ต้องการนะครับของน้องแม็กซ์ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับเดินทางปลอดภัยครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมเอากระเป๋าไว้ด้านหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ
เพราะว่าขึ้นรถไฟฟ้าค่ะเขาก็จะบอกว่าเราควรจะเอากระเป๋าเอาไว้ข้างหน้าไม่ควรสะพายเอาไว้ข้างหลังค่ะแล้วเชื่อว่าน้องต้องพูดเบาเพราะน้องคงจะเกรงใจคนรอบข้างแต่เรารู้เลยว่าอ๋อกำลังเข้าสถานีเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนคุณจะพุ่งตรงไปที่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดถึง การซื้อ item ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการดูแลนะคะ ผิวหน้าผมหรือจะแต่งหน้าหรือจะอะไรก็แล้วแต่เจอครบ จบที่ Found and Found เจอกับเราที่นี่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับคุณผู้ฟัง voucher ราคา800 บาทมอบให้กับคุณที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานิดเดียวเอง
เจอครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย Beauty Item ญี่ปุ่นเกาหลี ไม่ต้องหิ้ว ไม่ต้อง pre ไม่ต้องบินไปซื้อไกล เจอครบจบที่ Found and Found
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เตรียมเวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนก็ขอให้คุณเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะเหมือนกับคุณผู้ฟังของเรามันมีเส้นทางการเดินทางได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็น BTS MRT รถเมล์ขับนั่งแท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเจอกับคนที่ไม่ใจร้ายกับคุณนะคะแล้วก็เดินทางบนท้องถนนได้อย่างปลอดภัยถึงบ้านครบถ้วนและได้นอนผึ่งตัว อยากทำอะไรก็ทำไปอยากดูทีวีก็ดูเติมพลังให้วันเสาร์อาทิตย์ของคุณมีความสุขนะคะแล้วเจอกันวันจันทร์ที่จะถึงนี้ดูแลตัวเองเยอะๆ จะได้ไม่ป่วยนะคะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
หอมกลิ่นดอกไม้ และดอกไม้ที่เก็บได้หนึ่งกองกลายเป็นน้ำหอมให้ฉันได้ขวดหนึ่ง แต่หอมกลิ่นความรัก และคนอย่างฉันควรต้องทำอย่างไรถึงจะกลายเป็นน้ำหอมให้ได้ตรงกับใจอาจจะต้องเติมความใส่ใจเล็กน้อยอาจจะต้องเทเพิ่มความหวานนิดหน่อยอาจจะผสมมาความห่วงใยเอาความคิดถึงและความเข้าใจ อาจจะต้องมีความหึงหวงเล็กน้อยอาจจะต้องเติมระยะห่างนิดหน่อยค่อยๆผสมมันเป็นความรักเพราะฉันไม่รู้ว่าความรักแท้หน้าตาอย่างไร